ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงปกปัก รักษาให้ญาติโยม ชาวบ้านและคณะรัฐบาลตลอดทั้ง สมเด็จพระบรมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชท่านก็เป็นห่วงเป็นใยในอย่างนี้ขอให้ท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามไปโดยคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านและก็ทุกคน พุทธังอัตธัมมังอัตสังฆังอัต คาถาที่ท่านท่านบอก การใช้จ่ายต่างๆหลวงพ่อก็ให้ โดยสำคัญเนี่ยหลวงพ่อจะฝากข้อธรรมะให้ให้ถึงศีลห้า ศีลห้าห้าข้อ หรือไม่งั้นหลวงพ่อให้โดยเฉพาะหมอทุกคนก็ให้สักสามอย่างหนึ่ง อย่า หนึ่งอย่าไม่ให้กินเหล้า สองไม่ให้ด่าพ่อไม่ให้ด่าพ่อด่าแม่เขาสามไม่ให้พิษลูกพิษเมียเขาสามข้อขอโดยตรงเลย
มั่นไว้
มัดไว้ มัดไว้คือไม่ให้กินเหล้า แล้วก็มาให้ ด่าพ่อด่าแม่เขาแม่เองก็ไม่ให้ด่าพ่อคนอื่นก็ไม่ให้ด่า แล้วก็ข้อสำคัญก็คือไม่ให้ไปพิษลูกพิษเมียเขา โดยส่วนใหญ่มหาพ่อนี่มีแต่ข้อศีลประพฤติผิดศีลข้อที่สาม เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่นั่งอยู่หน้าภาพ ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากบรรดาญาติโยมผู้ที่ได้ฟังรายการนี้คือขอฝากธรรมะ ประจำจิตประจำใจหนึ่ง ให้รักษาความสะอาด สองอย่าขาดความขยัน คนถ้าหากว่ารักษาความสะอาด บ้านเมืองก็สะอาดใจก็สะอาดกายก็สะอาดความสะอาดเป็นสิ่งที่ทุกคนมีความปรารถนา และความสะอาดเกิดขึ้นจากความขยัน ดังนั้นจึงขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพท่านนี้ก็มีอะไรจะกล่าวมากขอแสดงความหลายจงเจริญในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ เชิญ